สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบห้าพฤศสิบห้ากันยา มื้ออื่นสิบหกกันยาได้เกี่ยวข้าวแท้พี่น้อง ข้าวเริ่มเหลืองแล้ว ซื้อข้าวมาผิด ว่าซื้อมากินน่ะเห็นมันงามก็เลยเอามาวาน มาวานผลมาเป็นข้าวอัน ได้ถามผู้เพิ่นหูเพิ่นว่าข้าวแปดสิบมื้อพะนะ ผมก็สิได้ รีวิวให้พี่น้องมึง ว่า มันเสียหลายไปมาพื้นนกกินครับ มันแก่ก่อนหมู่เขาหน้าปีมันมันมีหยังเขาอันเจ้าดอเพิ่นกับท่านอัน แต่งตัวซ้ำอ่ะติดตามชมเด้อ เขา ถอกแล้วเหลืองแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ทุกคู่ทุกคน มื้อนี้มารีวิวเขา ไปซื้อเขาเพิ่นมาบ่ฮู้ว่าพันธุ์อิหยังข้าวเหนียว ผลสุดท้าย ถอกก้อนกำหนด ถอกแล้วแก่แล้วนี่ ไล่นกอยู่ แต่ถามเพิ่นว่าเขาอันนี้พันธุ์นี้มันแปดสิบแปดสิบมือพะนะ นกกินพี่น้อง นกกินดีเบิดเลย สุกก้อนมูนี่ นกกินดีเสียหายเลยครับนก นกหลาย มือนี้ก็มาเลยนก บรีวิวตอนวาน ผมโมโหว่าเป็นเขาอัน เงี้ยก่อน โมโหว่าเป็นเขามันสิ แก่แล้วปานนี้ก็เลยบ่ได้รีวิวตอนเหตุว่าเป็นเขาพันธุ์ใด สูงเด้พี่น้องนี่ เขานี่สูง สูง เขาสูง ต้นสูงนี่ขันมองงามๆกับเพียงข้อ ประมาณร้อย เมตรกว่าอยู่ขันสูงสูงแล้วต่ำๆประมาณ นี่อยู่ อันนี้เขามาสาม วันนี้ผมมาผมดิเกี่ยวมืออื่นเลยนี่นกคนนกหลายครับ มันนี่ก็สิมาไล่นกคือเก่าน่ะพี่น้อง โอ้นกลง โอ้ โอ้นกมือนี้ก็มาไล่นก มืออื่นก็สิเกี่ยวแล้ว สิมึงว่ามันสิได้หลายบ่ บาดนี้ผมว่าผมสิเฮ็ดจังซี่ได้บาด เกี่ยวแล้วผมว่าสิตัดต่อ ตัดต่อเอาหุ่นสองเพราะว่าอันบ่ทันนั่น น้ำก็หลายอยู่ สูบคือสิสูบไปว่าใดผมสิเอาต่อมันมันสิได้บ่ ต่อมันคือในคลิปมันนะพี่น้อง แต่ว่าสิลองเอาต่อมัน ต่อคือในคลิปในคลิปมุงเขาเจ้าที่ว่าไอ้ลงว่าอิหยังนั่นน่ะแต่ว่าหาตัดแต่ว่าผมบ่มีองสูบน้ำนกกินพี่น้อง เหลืองแล้วเหลืองไปแล้ว มืออื่นก็เกี่ยวมืออื่นก็สิ มืออื่นก็เกี่ยวแล้วมูนี่ก็สิเก็บขึ้นเบิดนี่ นกหลายเลย ผมก็สิ รีวิวให้พี่น้อง นี่ ไล่นก ปลูกเสียกเบิดบ่อย อันนี้ก็สิจูดพระธาตุพร้อม พี่น้องติดตามที่ชมเด้อว่าเขามันสิ ได้จังได อื้อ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  ไล่นก พูดเป็นบึมเลยผม <laughs> นกหลายพี่น้อง คิดผิดว่าเอาไปอันซื้อเขาเพิ่นมา บ่ฮู้ว่าเป็นเขาอันแก่เร็วมันก็ได้บ่ได้การวางแผนบ่ดี เอาด่างมาหลอมมาหยังเรียบร้อยพุ่นน่ะแต่ว่าสรุปแล้วมันก็สู้นกบ่ได้งามดิ มาพี่น้องมึง งามไปเบิดเลย ใส่ได้อยู่เขาก็ได้พันเขาเพิ่นก็ใส่ได้อยู่เด้ ม่วนก็ใหญ่ดีอยู่แต่ว่ามันเป็นข้าวเหนียว นี่พี่น้องว่าเขาอีหยังมื้อนี่เม็ดใหญ่ๆดีดิผมบ่ฮู้เลยนี่ เพิ่นว่าเขาเพิ่นว่าเขาแปดสิบมื้อพะนะ หน้าแปลงนี่ผมบานรุ่นหมู่เด้อพี่น้อง แปลงนี่ผมบานรุ่นหมู่ พุ่น น้ำพันดานมามีตอนนี้อีกน้ำก็หลายสุเสียน้ำบ่มีเด้ อันนี้หน้านี่หน้าโน่นผมเลยครับพี่น้องอันนี้ปี หกสี่เนาะ ปีหกสี่ ปีหกสี่ นี่ล่ะ นกลง อันนี้ผมก็สิไล่นก ตามที่ชมเด้ออ่ะ งามดีเขา มึงเขากัน นี่ล่ะ นกบุ่มบุ่มบุ่มบอมบุ่มบอมเลยมันมีต้นไม้น้ำพี่น้อง มูนี่กะห้อยกินจนรีบผมเนี่ย เสียหายหลายครับพี่น้องเขา ผู้ใด ผู้ใดคิดสิ เขาแก่แล้วขันบ่มีหมูนี่โอ้ลำบากพี่น้อง อย่าเงี้ยผมผมมาสิว่าเฮ็ดอีกเด้ ผมเฮ็ดแต่ไอ้รอบหุ่นผมก็เฮ็ดอยู่ ก็โดนล่ะผมเฮ็ดเขาอัน เอาเขาหน้าปังมาเฮ็ด แกงที่ละไล่นก ผมเข็ดตะหุ่นแล้วบาทนี้ผมไปซื้อเพิ่นมา เขาซื้อเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าเขาหน้าปี เอามาสามถุงน้ำมันสามไหลกว่าสิได้ยักตันเนาะ มันจะรีวิวมึงให้พี่น้องมึงเดียว ก็รีวิวในคลิปเดียวกันนี่ล่ะบาสิได้ก็ได้ตัดต่อเอา เอางามดิ เขางาม จะรีวิวให้พี่น้องมึง เป็นห่วงดีนกหลาย สายเราย่งระย่าง ล้อมไม่ย่างดีผมก็ติดตัดต่อ ผมเดียวต่อสองพอ อันนี้เขาเพิ่นนี่นี่ อันนี้เขาเจ้าดอเพิ่นก็ยังบ่ทันได้นี่ดิบ่ทันได้ม่านบ่ทันได้กลมเลยนี่ บ่ทันมีหยังเลยนี่ โอ้ยเพิ่นก็ว่านเลยนี่ เขาเจ้าดอเพิ่นนะเขาเจ้าใหญ่สิบ่ทันมีหยังดอก คิดว่าเขาเจ้าดอกับซ้ำนี่เขาเจ้าใหญ่สิบ่ทันมีหยังดอก ผมว่าสิเอาตัวนี้เป็นต่อสองเพราะว่าเขาสิเกี่ยวผมสิเกี่ยวมืออื่น พุ่นสายเรายงระย่างเลย ล้อมไปพี่น้อง บินขึ้น นกหลาย มืออื่นก็สิเกี่ยวแล้ว ประทัดกระเบิดมือละ ตีไปมือละสี่สิบบาท ประทัดได้นี่ซื้อ สี่สิบบาทห้าสิบบาทโคนบินขึ้น หลายวะนก ไล่นก ลำบาก ไม่ได้อยู่เฮียนดอกอันนี้ก็ เอางามอยู่เด้ ง่วงเขาก็ง่ายดีอยู่ ง่วงเขาก็ง่ายดีอยู่ เขาหน้าปีเขาอัน เขาอันนี้เขาเจ้าดอเพิ่นว่านี่หยังแต่เขาเหนียวผมจะได้เกี่ยวก่อน มื้ออื่นเนี่ยผมจะมาเกี่ยวมื้อ อื่นนี่มาเกี่ยว เขาเพิ่นท่านมีหยังเลย อันนี้เขาเจ้าดอว่าท่านม่านเลยว่าท่านกลม แต่ว่าก็เริ่มแต่งตัวแล้วว่า ผมจะเอาต่อสองอ่ะติดตามติชมเด้อ อื่นก็สิให้เขาเจ้าเอาเพียงก็สิได้ถ่ายอีกรอบหนึ่งเนาะเอา พูด มาทาง